สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้นำเหนอ ไข่เค็มดองน้ำปลาไข่แดงดองน้ำปลานะคะ ทำเองครั้งแรกนี่ใช้ไข่7ลูกนะคะ7ฟองไข่แตกไปนิดนึงอาจจะคนมากไปหน่อย นี่เราก็ทำปรุงน้ำยำเหมือนยำนะคะแต่ใส่น้ำปลาเยอะหน่อยใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ซอสญี่ปุ่นให้มันหอม แล้วก็ใส่กระเทียมดองหั่นนะคะ เอาพริกกับกระเทียมโขลกให้เข้ากันแล้วก็ มาคลุกน้ำยำนะคะใส่น้ำกระเทียมดองไปด้วยน้ำตาลปี๊บไปด้วยชอบหวานชอบเค็มชอบ อะไรก็เติมไปแล้วแต่ชอบ นะคะ แล้วเราก็เอาไข่ เฉพาะไข่แดงเนี่ยแยกออกก่อน แยกแล้วก็เอามาลงในนี้นะคะเราปรุงน้ำยำได้รสแล้วเราก็ แยกไข่แดงไข่ขาว หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสแล้วก็เนี่ยหน้าตาอย่างที่เห็นนะคะ หลังจากนั้นเอาไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะประมาณ1คืนเห็นเขาว่างั้นนะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกเลยยังไม่รับประกันรสชาติว่ามันจะอร่อยไหม แต่อยากลองทำดู ถ้าอร่อยจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ เย็นนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ เย็นนี้ก็น่าจะกินได้แล้วล่ะ ขอบคุณนะคะ